เทคนิคเนี่ยผมอาจจะไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับก็เคลียร์ไปหมด นะครับผมเอาประเด็นเข้า to the point เลยดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตขึ้นภาพ ผมเอามาภาพเดียวแหละนะครับ เอามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ เพราะมันก็เมื่อกี้พี่ต้อยพูดเนี่ยผมว่า มีประเด็นนะครับ ผม นะครับ เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้นะครับที่มีการแถลงข่าวใช่ไหมครับ แล้วก็มีหนังสือของท่านเจ้ากรมแผนที่ทหาร นะครับฮะไม่เป็นไรฮะคิดว่าสื่อมวลชนทุกคนก็คงจะจำได้นะครับ หนังสือฉบับนั้นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าหนังสือฉบับนั้นคือหนังสือซึ่งทำตามคำสั่งท่านนายก อันนี้เอาตามหลักก่อน นะครับ ถามว่าหลังจากที่ท่านนายกรับหนังสือฉบับนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ท่านนายกจะทำยังไงต่อเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ท่านนายกก็ต้องเกษียณหนังสือสั่งให้เป็นทางการ นะครับ อันนี้เอาขั้นที่1ก่อนนะครับ ขั้นที่2ก็คือว่าหนังสือเมื่อวานนี้ไม่ใช่มติครม.อันนี้ผมต้องการเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะผมต้องการจะมาเสริมกับพี่ต้อยไงว่าเรื่อง One Map เนี่ยนะครับว่า ถ้าเราคิดว่าหนังสือฉบับนั้นนะครับ ที่เอาไปโชว์กันเมื่อวานนี้คือจุดเริ่มต้นเรื่อง One Map จะเคลียร์เนี่ยนะครับ ผมคิดว่า เราทุกคนในห้องนี้ตายกันไปหมดแล้ว One Map ก็ไม่เกิด นะครับ อันนี้ฟันธง นะครับ อย่าว่าแต่ One Map เกิดเลยนะครับ ต่อให้เกิดก็บังคับใช้ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องไปดูกฎหมายคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ เราก็จะพบเลยว่า อำนาจของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเนี่ยนะครับ ไปดูตามกฎหมายเลยนะครับ เป็นอำนาจเสนอแนะ เสนอแนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เมื่อเสนอแนะแล้วสมมุติเป็นเขตอุทยานแห่งชาติตามที่พี่อีพูดนี่แหละ กรรมการอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้แหละนะครับเอาสมมุติ ตรงที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็เอาไปพิจารณาจะเป็นทับลานเป็นเขาใหญ่เป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ กรรมการอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาเป็นกรรมการตามกฎหมายพระราชบัญญัติแห่งชาติอุทยานแห่งชาติทำนองเดียวกันกรรมการสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าก็จะเป็นกรรมการตามพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่ากรรมการนี้แหละครับ การจะเพิกถอนเส้นแนวไหนก็แล้วแต่นั้นจะสีไหนเนี่ยนะครับ มันจะต้องเริ่มจากตัวกลไกตามกฎหมายแม่บทที่เขาดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่ อันนี้ผมอยากจะวางหลักก่อนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะเรียนว่า เมื่อวานนี้นะครับ เพราะนั้นต้องเคลียร์สถานภาพตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ผมเรียนยืนยันว่าไม่ได้เป็นมติคณะรัฐมนตรีแต่ประการใด นะครับ เพราะถ้าเป็นมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ หลังจากประชุมครม.เสร็จนะโฆษกรัฐบาลเขาจะแถลง นะครับ แล้วแน่นอนว่า สื่อมวลชนก็คงจะเห็นว่าเขาก็จะมีเอกสารสรุปผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็ forward แจกกันโดยทั่วไปนะข่าวการเมืองก็อ่านกันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นผมเอามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าสถานภาพของหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับก็คือหนังสือซึ่งกรมแผนที่เนี่ยได้กราบเรียนท่านนายกว่าได้ทำตามบัญชาแล้วได้ผลแบบนี้แต่ถามว่ามันมีผลที่จะทำให้เกิดสภาพบังคับอย่างไรกับหน่วยงานที่เขาจะต้องเอาไปบริหารจัดการต่อหรือไม่เนี่ยณวันนี้ต้องบอกว่ายังไม่เกิด นะครับอันนี้ต้องแฟร์กันก่อนนะครับแนวเขตตามอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปี 05 ก็ยังเป็นไปตามนั้นแนวของสปก.ก็ยังเป็นไปตามนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งหลักตรงนี้กันก่อนนะครับประเด็นต่อมานะครับที่ผมอยากจะเรียนว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วบทบาทตรงนี้เนี่ยนะครับ ควรจะเป็นบทบาทของใคร นะครับแน่นอนนะครับท่านนายกในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยท่านปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้ นะครับแล้วโดยสารภาพท่านจริงๆนะครับผมเรียนเลยว่าท่านคือประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นต่อจากนี้คือถ้านะครับท่านเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นนกลไกที่มันจะต้องทำให้มันเกิดตามหนังสือฉบับนี้ท่านก็ต้องเอาเรื่องนี้นะครับเอาเข้าคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเขาอาจจะมีมติส่งให้กรมอุทยานนะครับไป1 2 3 4เอาไปพิจารณาปรับปรุงแนวเขตตามโน่นนี่นั่นกระบวนการทางกรมอุทยานเนี่ยหรือกระทรวงทรัพยากรเนี่ยเขาถึงจะเริ่มขึ้นได้ นะครับอันนี้ผมว่าตามขั้นตอนเลยนะผอ.ชัยวัฒน์จะไปคุยกับกรมแผนที่เนี่ยอยู่ดีๆวันนี้ walk in ไปคุยเนี่ย มันเหมือนกับไปนัดกันไปกินกาแฟที่สตาร์บัคนะครับคือมันคุยกันได้แต่มันไม่มีสภาพอะไรนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการมันต้องเป็นแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกว่าขั้นที่1นะครับว่าในกระบวนการจริงๆเนี่ยวันนี้ ท่านนายกก็ต้องรีบสั่ง นะครับเอาท่านจะสั่งยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่ขั้นตอนน่ะถ้าเอาตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็สั่งไปที่คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับแล้วก็ไปใช้เวทีตรงนั้นแหละนะครับอาจจะจบกันยังไงก็ว่ากันไปแต่ก็ต้องเรียนอันนี้ผมเห็นด้วยกับพี่ต้อยว่า รับรองว่าหนัง ซีรีส์หลายซีซั่นนะครับอันนี้เอาหลักกันตรงนี้ก่อนคราวนี้ถามว่า เรื่องกรณีคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าคุณธนดลพูดเนี่ยผมคิดว่า clear cut ชัดเจนอยู่เรื่องหนึ่งนะ ก็คือว่ากระทรวงเกษตรพร้อมที่จะนะครับ ไม่ไปยุ่งกับที่ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับกระทรวงทรัพยากรนะครับส่วนกระทรวงทรัพยากรจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนจะเป็นป่าสงวนป่าชุมชนหรือผนวกเป็นอุทยานนะครับอันนั้นก็แล้วแต่กฎหมาย
แต่ต้องไปเข้าครม.
ถูกไหมฮะ ก็แล้วแต่นะครับกระบวนการก็เซตกันได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเดินกันอย่างนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ากระบวนการในการพิจารณาในเรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะรอบคอบขึ้นคือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านธนดลก็ ยอมรับว่าสปก.เองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ perfect ซะ 100% ขณะที่ท่านผู้ตรวจชีวภาพพี่ต้อยก็บอกว่าไอตอนส่งพื้นที่ก็แน่นอนว่าตอนนั้นก็โจทย์ของรัฐบาลในช่วงเวลานั้นคือต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีที่ดินทำกินก็แน่นอนก็อาจจะมีข้อบกพร่องกันบ้าง นะครับแต่คราวนี้เนี่ยคุณธนรนก็ยอมรับว่าระเบียบในบางอย่างเนี่ยพอมันเกิดเคสนี้ขึ้นเนี่ยมันต้องไปอุดช่องว่างใช่ไหมครับคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจะต้องไปปรับระเบียบไปปรับเกณฑ์ยังไงหรือจะเอาแนวอย่างที่พี่ต้อยกับพี่อีเสนอว่าเฮ้ยไอตอนสอบสวนสิทธิ์เนี่ยนะอาจจะต้องมีคงต้องมีการอะไรล่ะกำหนดการตั้งกรรมการจากหน่วยงานอื่นมาร่วมกันสอบการสอบสวนสิทธิ์อะไรนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าวันนี้เวทีวันนี้เนี่ยเราได้ความชัดเจนนะครับการในระดับที่ช่วง 3-4 วันนี้เราอาจจะไม่เคลียร์กันชัดขนาดนี้ นะครับก็เลยอยากจะสรุปในตรงนี้ก่อนคราวนี้ถามว่าไอ้สิ่งที่เรานั่งแล้วเราคิดว่ามันพอจะเห็นทางว่ามันจะไปกันได้นะครับผมก็คิดว่า คุณธนดลก็คงจะฟังข้อเสนอจากท่านอาจารย์นันทชัยนะครับว่าในพื้นที่ในบางอย่าง นะครับผมคิดว่าข้อเสนอในทางวิชาการนี้น่าสนใจก็คือว่าไม่มีนักวิชาการที่ปฏิเสธเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินนะครับเพียงแต่ว่าในบางที่เนี่ยอาจจะต้องดีไซน์ใช่ไหมฮะเมื่อคุณได้รับที่ดินไปแล้วการใช้สอยที่ดินคุณจะมีเงื่อนไขอะไร1 2 3 4 5ซึ่งผมว่าท่านนันทดลก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับเพราะเมื่อกี้ก็เห็นนั่งจดไปนะครับก็คิดว่าตรงส่วนนี้นะครับก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นความชัดเจนตรงนี้แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็จะเรียนว่า มันก็ต้องอาศัยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า political will นะครับ political will ของใครของท่านนายกนี่แหละ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะท่านคือประธานกรรมการที่ดินแห่งชาติแม้ว่าในความเป็นจริงท่านจะมอบให้ท่านรองนายกภูมิธรรมแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็ใช้เวทีตรงนั้นเนี่ยนะครับดำเนินการเสียนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปัญหาก็คือว่าผมเนี่ยเข้าใจกับพี่ชัยวัฒน์ประเด็นที่พี่ชัยวัฒน์กับฝ่ายเจ้าหน้าที่ กรมป่าไม้กับกรมอุทยานที่พี่ต้อยเป็นห่วงก็คือว่าการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีคำพิพากษาใช่ไหมพี่รองรับใช่ไหมครับหลายคดีเอาเป็นว่าคดีที่ มีความผิดกับเขตอุทยานเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นใครชนะ นะฮะแล้วแนวเขตมันก็จะเป็นไอ้แนวเขตตรงนั้นแหละ นะครับเพราะนั้นประเด็นที่ผมคิดว่าทั้งพี่ต้อยกับพี่ชัยวัฒน์เนี่ยก็คิดอยู่แล้วผมก็คิดอยู่แล้วผมคิดว่าคุณธนรนก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะไอ้กรณีซึ่งมันมีเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับมันต้องมีวิธีปฏิบัติกันอย่างไรสำหรับทั้งคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วคดีที่กำลังอยู่ในศาลแล้วคดีที่ตัดสินไปแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ใช้แนวเขตที่แผนที่แนบท้ายที่พี่อีบอกนั่นแหละ นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้กระทรวงทรัพยากรเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่ามีความละเอียดเป็นอย่างมาก นะครับแม้ว่าทางกระทรวงเกษตรเนี่ยมีเจตจำนงนะครับที่บอกว่าเอาแหละ พื้นที่ตรงนี้ถ้าเป็นป่านะ ไม่มีปัญหานะครับแต่ทางกระทรวงทรัพยากรเนี่ยนะครับคือหลักการตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าก็ต้องละเอียดนะฮะเพราะหลายพื้นที่ที่มีลักษณะแบบนี้อาจารย์ครับมันมีคดีติดไปด้วย นะครับแล้วถ้าวันนี้เนี่ยนะครับสมมุติกระทรวงทรัพย์บอกอ้าวสปก.ยกให้ไปประกาศผนวกความซวยมันจะเกิดกับเจ้าหน้าที่ ที่ไปบังคับคดีนั่นแหละนะครับคือถ้าผมเป็นฝ่าย คนที่ถูกบังคับคดีผมก็ยกขึ้นเป็นเหตุต่อสู้ได้เลย นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าท่านนายกท่านก็ต้องลงมาแหละ นะครับแล้วจะใช้กลไกคทช.นะครับก็ต้องรีบใช้แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคทช.เองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะไป เข้าไปเขาเรียกก้าวก่ายกับกฎหมายซึ่งเขามีเป็นการเฉพาะอันนี้ผมย้ำนะครับว่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ย กลไกที่อำนาจสูงสุดคือกรรมการอุทยานแห่งชาติ พระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่ากลไกที่มีอำนาจตัดสินใจในเชิงนโยบายในเขตพื้นที่นั้นก็คือกรรมการสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าคุณจะเพิกถอนกี่เส้นคุณจะปรับปรุงแนวเขตกี่เส้นล้วนแต่ต้องมาจากตรงนี้ นะครับเพราะนั้นผมนึกบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องอาศัยความเป็น leadership ของต้องอาศัย political will นะครับของรัฐบาลเป็นอย่างมากนะครับคราวนี้คำถามคือว่า อาจารย์ครับและอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้ถ้าอาจารย์เห็นสภาพอย่างนี้เนี่ย ท่านนายกจะตัดสินใจอย่างนี้หรือเปล่า นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านรัฐมนตรีว่าการทั้งสองท่านนะครับทั้งสองกระทรวงเนี่ยนะครับ ก็เห็นหลักการตรงกันนะครับแต่วิธีปฏิบัติเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ต้องเรียนว่าก็ต้องหารือกันอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันมีรายละเอียดสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ได้ดำเนินการมาแล้วเนี่ยเอาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็ต้องหารือกันอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับและจะใช้เป็นกลไก เป็นมติของกรรมการอุทยานแห่งชาติซึ่งผม ก็จะรู้สึกประหลาดนะพี่ ว่ากรรมการอุทยานแห่งชาติเอาสมมุติในเคสเนี่ยผมก็จะถามผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติผอ.ทำไมคุณต้องไปผนวกวะก็ในเมื่อคุณยืนยันมาตลอดว่าเป็นเขตของคุณใช่ป่ะกรรมการอุทยานก็จะถามผอ.อีผอ.อีก็จะเกิดอาการเซ่อขอโทษนะพี่เซ่อแดกไง แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยผอ.อีจะกล้าเซ็นเสนอเรื่องนี้เปล่าวะใช่ไหมฮะคนเป็นประธานก็คือท่านรัฐมนตรีทรัพยากรท่านก็จะยิ่งงงหนักบอกเฮ้ยก็ในเมื่อมันเป็นเขตตามพระราชกฤษฎีกาเขาใหญ่ใช่ไหมพี่ต้อยเฮ้ยแล้วเฮ้ยอีแล้วขอโทษนะมึงจะไปผนวกทำหาอะไร มันจะไปกันใหญ่ไงนะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่า ท่านนายกนะครับ อันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆแหละเพราะการใช้ท่านเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ย ในหนังสือต้องเขียนว่าเป็นบัญชาท่านนายกนะครับ ผมก็เข้าใจแหละว่าท่านนายกท่านก็คงจะเจตนาดี แต่เรื่องนี้ก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเจตนาดีของท่านมันทำให้เรื่องนี้ขอโทษนะ มันยุ่งหนักขึ้น นะครับ มันยุ่งหนักขึ้น คือวันนี้ กรมอุทยานเนี่ยเอาผมคิดว่าพี่อีกับพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันหรอกนะครับ เรามองปัญหาเข้าใจปัญหาแต่โดยสภาพที่มันออกมาใช่ไหมพี่ไอ้ทางนี้จะไปขอผนวกตามที่คุณธนดลพูด พี่บอกอาจารย์แล้วผมจะเดินยังไงวะ ใช่ไหมส่วนคุณธนดลก็บอกว่าเฮ้ยพี่ ผมไม่มีปัญหาเลยนะพี่เอาไปเลย
ตอบชี้มา
ผมไม่ติดใจ
มันจะเลอะเทอะไหน
เพราะนั้นไอ้ตรงนี้ไงครับที่ผมบอกว่าถ้าผมจะบอกว่าการตัดสินใจในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นทำให้ปัญหามันซับซ้อนขึ้นเนี่ยมันก็มาจากเรื่องหนังสือฉบับเมื่อกี้นะครับ แต่ผมก็ถึงทำให้ทุกคนสบายใจก่อนไงว่าหนังสือฉบับเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ไม่อยากใช้คำว่านะครับ ไม่ต้องลืมมันไปก็ได้นะครับ เพราะมันลืมไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ต้องเข้าใจสถานภาพของมันก่อนว่าหนึ่งมันเป็นรายงานการปฏิบัตินะครับสองเนี่ยมันไม่ใช่มติคณะรัฐมนตรีนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ หรือต่อให้เป็นมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ไป interfere กฎหมายอุทยานกับกฎหมายสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าไม่ได้นะครับ มันต้องเอาหลักกันตรงนี้ก่อน นะครับ เพราะนั้นนะครับผมคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับในเมื่อนะครับวันนี้ผมเห็นดูแล้วแหละหลักการเนี่ยนะครับ ทั้งท่านอาจารย์นะครับ คุณธนดลแล้วก็ทางพี่อีกับพี่ต้อยทางคุณพี่ที่สื่อเนี่ยผมคิดว่าหลักการใหญ่ๆเนี่ยเห็นตรงกันแล้วนะครับ แต่แน่นอนว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่หนังที่จบวันนี้ นะครับ และปมนี้แหละที่ผมชี้เลยว่ามันจะทำให้เรื่องนี้ยุ่งหนักยิ่งขึ้น นะครับ เพราะแน่นอนว่าพอปมมันออกมาตรงนี้เนี่ยนะครับ คือผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมคิดถึงว่าไม่ต้องผอ.ชื่อชัยวัฒน์สมมุติวันนี้ผอ.สำนักอุทยานชื่อภานุเดช ผมก็จะบอกผอ.ภานุเดชผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติว่าเฮ้ยบอย คุณเสนอผนวกไปนะผมเป็นเจ้ากระทรวงเนี่ยผมล่อคุณก่อนเลยนะผมจะถามคุณก่อนเฮ้ยคุณไปผนวกได้ยังไงวะก็มันเป็นเขตของคุณใช่ไหมครับผอ.ชัยวัฒน์ผมถึงบอกว่าเนี่ยพอมันชี้มาอย่างเงี้ยมันทำให้ ไปกันใหญ่ นะครับ แล้วมันจะยุ่งจริงๆนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงว่า ไอ้คดีที่บังคับกันมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะพื้นที่ไหนนะพี่เพราะว่า One Map มันทำทั้งประเทศใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันก็ผมถึงบอกว่าเรื่อง One Map เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าคือชื่อมันเท่เนาะแต่อย่าไปหวังประสิทธิผลจากมันเลย นะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันอีกเยอะ แล้วผมคิดว่าพี่ต้อยเนี่ยมองตากับผมเนี่ยรู้ว่าไอ้เรื่องเนี้ยหลาย episode ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลี แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมเห็นด้วยกับคุณธนดลก็คือว่าความพยายามของกระทรวงเกษตรในการที่จะไปตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติ อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง นะครับ เพราะผมคิดว่า สังคมก็จะมีความสบายอกสบายใจใช่ไหมฮะว่าเอาแหละถ้าเกิดคุณสมบัติของคุณไม่ได้นะครับคุณก็ต้องออกไปใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะครับที่เข้าไปโน่นนี่นั่นกับเรื่องนี้
เอาทั้งหมด
ก็ต้องได้รับ การลงโทษผมว่าท่าทีแบบนี้เนี่ย สังคมนะครับเขาเรียกว่ามีความสบายใจเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วผมก็เชื่อว่านะครับกระทรวงเกษตรเองเนี่ยก็คงจะมีความคืบหน้าในเรื่องแบบนี้เช่นผลการตรวจสอบต่างๆเนี่ยกลับมารายงานเอาให้กับสังคมเช่นสมมุติ สัปดาห์หน้าใช่ไหมคุณธนดลบอกว่าจะมีการออกหมายจับอะไรเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีความสบายอกสบายใจกันมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยครับข้อห่วงกังวลของกรมอุทยานรวมถึงรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าทราบว่าสัปดาห์หน้าจะมีการหารือกันใช่ไหมครับท่านปลัดกระทรวงทรัพย์ใช่ไหมครับท่านปลัดกระทรวงเกษตรใช่ไหมฮะ
มี วันที่4ครับไป
ผมคิดว่าเวทีในวันนั้นเนี่ยก็คงจะลงในรายละเอียดกันเพิ่มมากขึ้น นะครับแต่ในฐานะเป็นคนที่พอรู้เรื่องราวในเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าหนังสือกรมแผนที่ทหารเมื่อวานเนี่ยมันทำให้เรื่องยุ่งขึ้น นะครับเพราะมันทำให้ อย่างน้อยที่สุดนะถึงชัยวัฒน์อยากจะน้อมรับความหวังดีแต่ก็รับไม่ได้ เพราะถ้ารับเมื่อไหร่ชัยวัฒน์ก็ตายเหมือนกัน นะครับเพราะมันกลายเป็นว่าอ้าวเฮ้ยชัยวัฒน์คุณอะไรของคุณวะเนี่ย นะฮะเพราะนั้นมันก็ผมถึงบอกไงบอกว่า มันอาจจะต้องทำความเข้าใจกับหนังสือฉบับนี้ก่อนแล้วผมก็ต้องฟันธงนะท่านนายกเองเนี่ยก็อย่าไปให้หนังสือฉบับนี้นะครับมันมาเป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาเพราะว่าถ้าท่านยึดหนังสือฉบับนี้แล้วท่านไปสั่งตุ้มตามตุ้มตามเนี่ย บางทีเนี่ยนะครับกรรมการอุทยานแห่งชาติเนี่ย เขาอาจจะไม่ทำตามสิ่งที่ท่านสั่งก็ได้ แล้วทางการเมืองอ่ะท่านนายกจะเสียหายอันนี้ผมเรียนไว้ก่อน นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่านะครับทางที่ดีนะครับท่านนายกให้ทั้งสองกระทรวงให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายนะครับไปจับเข่าคุยกันแล้วอย่างที่ท่านธนดลบอกว่าสปก.ก็เห็นแล้วนะมีช่องว่าง1 3 4 5อ้าวพี่ชัยวัฒน์ไม่สบายใจตรงนี้นะอ้าวแล้วเส้นแนวเขตนะครับยอมรับทางนี้นะ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ มันก็จับมือทำงานร่วมกันได้นะครับเพราะนั้นก็ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับแล้วก็ผมก็ต้องเรียนกับท่านนายกว่าหนังสือฉบับนั้นเนี่ยท่านนายกก็อย่าเอาไปพูดอะไรกันในสภาเลย นะครับเอาไปพูดในสภาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวพวกพรรคฝ่ายค้านจะหัวเราะเยาะ นะครับเพราะพวกพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็คงรู้ไม่ต่างจากพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้หรอกนะครับขอบคุณครับ
ครับ